ครับสวัสดีเพื่อนๆนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำปรีหลอดหรือแอมป์หลอด หรือเครื่องเสียงอื่นๆนะครับให้มี2 input คือมีสัญญาณเข้านะครับ2จุดหมายความว่า อีก input หนึ่งคุณอาจจะเอาตัวต่อ CD อีก input หนึ่งอาจจะเอาไว้ต่อโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถสลับใช้โดยที่ไม่ต้องสลับสายนะครับคือ เสียบสายคาไว้ได้เลย แต่ว่าเราเลือก Input เอานะครับว่าวันเนี้ยเราอยากฟังโทรศัพท์มือถือแล้วก็โยกสวิตช์ วันนี้เราอยากฟัง CD แล้วก็โยกสวิตช์แค่นี้นะครับแต่ว่า วิธีการที่ผมจะใช้เนี่ย มันจะได้แค่2 input นะครับจะได้แค่2 input วิธีการก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเราจะสะดวกสบายขึ้นเยอะนะครับ เราจะใช้สวิตช์6ขานะครับสวิตช์แบบ6ขานะ จะเป็น on off on on off on นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าสวิตช์ on off on นะครับแบบ6ขานะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาลองวัดดูนะครับสองฝั่งเนี่ยมันแยกกันโดยอิสระเลยนะครับ เดี๋ยวลองวัด เนี่ยสองฝั่งเนี่ยมันแยกกันฉะนั้น channel ซ้ายขวาเนี่ยสามารถใช้งานแยกกันได้เลยนะ นี่มันแยกกันอยู่นะขา ทีนี้ ไหนลองโยกดูนะครับ อันนี้ผมคือวัดหาขามานะ แสดงว่าถ้าเปิดฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ <coughs> ขานี้จะเป็นคอมมอนนะครับ เดี๋ยวลองฝั่งนี้มั่ง อันนี้เปิดอยู่เห็นไหม on off on นะครับก็จะเป็นของฝั่งนี้นะ โอเค นะครับแยกอิสระ2 Channel นะครับ วิธีการต่อนะครับผม พอดีว่าผมไม่ได้ถ่ายรูปการต่อจริงไว้นะครับเพื่อนๆ ผมจะมาวาดให้ดูเลยจะได้ง่ายๆนะครับ นะ เราหงายขาสวิตช์ขึ้นนะ หงายขาสวิตช์ขึ้น จะมีทั้งหมด6ขา 1 2 3 4 5 6 อันนี้เป็น on off on แบบนี้นะ สวิตช์ใช่ไหม6ขาทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น Channel L ฝั่งนี้ก็จะเป็น Channel R อย่างนี้นะครับ วิธีการต่อ <coughs> วิธีการต่อ เราก็จะมีหัวปลั๊ก RCA อย่างนี้นะนี่นะ หัวปลั๊ก RCA ตรงนี้เป็น Input 1 Input 1 อันนี้ก็จะเป็น Input อันนี้เป็น R กับ L เนาะ Input 1 อันนี้ก็จะเป็น Input 2 Input 2 นะครับ อันนี้จะเป็น C D อันนี้ก็จะเป็น โทรศัพท์แล้วกันโฟนนะครับ วิธีการต่อนะครับ แล้วก็เอาอันนี้เป็น L อันนี้เป็น R ใช่ไหม แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นปากกาตัวนี้แล้วกัน จะได้ L มันจะมีแกนกลางนะ แกนกลาง แกนกลาง มาถึงแกนกลางของ RCA นะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่นะ แกนกลาง เราก็มาที่ L โอ้ปากกาไม่ค่อยชัด นี่เอาเหมือนเดิมปากกาเดิม มาที่ L R แล้วก็มาที่ R ตึ๊บ ตึ๊บ L R L แล้วก็มาที่ L R ก็มาที่ R อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ โอเค ทีนี้ อันนี้ วงจรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงจรนะ วงจรปี วงจร ปรีหรือแอม นะ ในส่วนของตัววงจรเนี่ยครับ มันก็จะมี Input ให้ใช่ไหม Input ให้อย่างนี้นะ Input ให้ ถ้าเป็นปรีก็จะมี Output ให้ด้วยอย่างนี้ ใช่ไหม แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ ก็จะเป็น เอาของปรีก็คือไม่เกี่ยวกันนะครับ เอาสมมุติถ้าเป็นปรีนะไม่เป็นไร ขา common ขา common เนี่ย ก็คือขา off นะครับ ให้ทำการ ต่อมาที่ in ของวงจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น L ฝั่งนี้ก็จะเป็น R อย่างนี้แล้วกันนะ มันไม่ได้สลับกันนะครับมันฝั่งเดียวกันนะลองดู ก็จะประมาณนี้นะครับ วงจรของเราก็อาจจะเป็นหลอดหรือเป็นทรานซิสเตอร์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นปรีก็จะมี output ออกมาใช่ไหม มี output ออกมา ก็ เอาไปต่อเข้าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้พอเราโยกสวิตช์ไปฝั่งนี้ใช่ไหม ตัวนี้เป็น common ใช่ไหม พอโยกสวิตช์ไปฝั่งนี้ อันนี้ หน้า contact อันนี้ก็ ตรงนี้ จะวาดไม่ค่อยสวยนะครับ ปึ๊บ โยกมาฝั่งนี้ ตึ๊บ ตรงนี้เชื่อม ตรงนี้ก็จะเปิดใช่ไหม อันนี้เป็น1อันนี้ก็จะเป็น0อันนี้เป็น0อันนี้ก็จะเป็น1คือทำงานสลับกันนะครับ นะ ทำงานสลับกัน โยกไปฝั่งหนึ่ง ก็ไปอีก input หนึ่งตรงกลางคือปิดนะครับ โยกมาฝั่งนี้ก็ได้อีก input หนึ่งตรงกลางคือปิด input 1ปิด input 2ประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะดูนะครับ การต่อสวิตช์แบบ6ขานะ จะหมุนด้านไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้ fix นะ เพราะว่าหลักการทำงานก็คืออันเดียวกันนะ ประมาณนี้นะครับ input 1 input 2 เอา แต่ถ้าไม่มีเอาก็เข้าวงจรปรีหลอดได้เลยนะครับปรีหลอด2 input เฮ้ยแอมหลอดโทษทีครับเป็นเพื่อนแอมหลอด แอมหลอด2 input ประมาณนี้ ในส่วนของผมลืมไปเลยนะครับอันนี้ เป็นส่วนสำคัญเลยนะในส่วนของกาวนะครับกาวเนี่ย ก็ลงกาวไปนะครับ ลงกาว ตัวนี้ก็ต้องลงกาวด้วยนะครับ ลงกาวถึงกันนะครับนะสัญลักษณ์ลงกาวนะ อย่าลืมนะครับ ลงกาวด้วยนะครับอันนี้ไม่มีขากาวนะแต่ว่า เราก็เอาไปลงรวมกับกาววงจรก็ได้ครับเนี่ยกาววงจร <coughs> ต้องเป็นสายสัญญาณที่เป็นชิลนะครับ มีชินสัญญาณรบกวนนะ สายชินนะครับใช้สายชินเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Input ถ้าเกิดว่าระยะทางตรงนี้ จาก RCA มาหาสวิตช์เนี่ยถ้ามันไกลก็ใช้สายชีน นะครับแต่ถ้ามันระยะมันใกล้ๆนิดเดียวอ่ะก็ใช้สายไฟธรรมดาก็ได้ครับ นะแต่ถ้าระยะที่เราติดตั้งหน้าแท่นนะมันไกลตัวสวิตช์นี่อยู่วางอยู่หน้าแท่น ตัว input อยู่เงี้ยครับเราก็ต้องระยะทางมันไกลกันนะ เอาสวิตช์ไว้หน้าแท่นใช่ไหมอันนี้ อยู่หลังแท่น เราก็ต้อง เดินสายชิวมาข้างหน้าแต่ว่าถ้า เราติดตั้งสวิตช์ที่ด้านหลังเนี่ยใกล้ๆกับ RCA เนี่ยโยกได้เลยนะครับก็ใช้วิธีการเดินสายไป สายแกนเดี่ยวก็ได้ครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับก็เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำเครื่องเสียงนะเพื่อนๆนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆกำลังทำแอมหลอดหรือทำปรีหลอดหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยากให้มี2 input นะ หรือเอาไปประยุกต์ใช้กับ งานอื่นก็ได้นะครับ นะก็ใช้วิธีการนี้แหละครับง่ายดีนะครับไม่ต้องใช้ selector นะใช้สวิตช์6ขา on off on นะครับ มันง่ายนะครับ เน้นทำอะไรที่มันง่ายๆแต่ว่าได้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ใช้ระบบแมนนวล ให้เยอะๆนะครับเพราะว่า เวลาเราตรวจซ่อมเนี่ย วงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่มันน้อยๆเนี่ย มันก็ จะตรวจซ่อมง่ายนะอะไรน้อยๆอะไรน้อยชิ้นนะครับผมว่า แนวคิดของผมเป็นอย่างนี้นะในการออกแบบ เครื่องเสียงนะ อะไหล่น้อยชิ้นก็ซ่อมง่ายนะครับ อะไหล่มากชิ้น คุณก็ปวดหัวกับมันนะครับ ตอนสร้างคุณอาจจะคิดว่ามันเท่ นะมันดูไฮเทค แต่ตอนซ่อมเนี่ย คุณก็ อาจจะไม่ไฮเทคนะครับ เพราะว่าปวดหัวนะครับ แนวคิดของผมก็คือว่าสร้างง่ายซ่อมง่าย นะครับหาอะไรง่าย สร้างง่ายซ่อมง่ายหาอะไรง่ายอร่อยน้อยชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะถ้าเราอยากได้ แอมอะไรที่มันไฮเทคหรือว่า วงจรที่มันดูอะไรอุปกรณ์เยอะๆเต็มๆแน่นๆ แล้วก็ไปหาวงจรมาเล่นก็ได้นะครับเราไม่ต้องมาทำเองนะครับปวดหัว แต่ว่าการ DIY เนี่ยผมเน้นว่าวงจรมันต้องง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ เพราะว่า ในแอมป์หลอดเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องซับซ้อนนะครับหรือปรีหลอดก็ไม่ต้องมีอะไรที่จะซับซ้อน นะถ้าใครอยากเล่นอะไรที่มันแบบ ไฮเทคหรือใช้พวก สัญญาณดิจิตอลหรือพวก ไมโครชิปอะไรพวกเนี้ยเราก็ไปเล่นวงจรสำเร็จดีกว่านะครับ นะเพราะว่าการตรวจซ่อมเนี่ย มันก็จะยากนะพวกนั้นนะเราไม่ได้มีวงจรทุกๆไม่ได้มีแบบ คือไม่ได้ออกแบบเองนะเพื่อนๆมันก็เลยซ่อมยากนะมันก็เลยซ่อมยาก ไม่ได้ออกแบบเองไม่ได้เดินสายเองแล้วกันมันซ่อมยากนะ เขาก็เลยมีแนวคิดที่ว่า เวลาขายแอมป์หลอด DIY ไปแล้วเนี่ย เขาจะส่งกลับมาหาคนที่ทำนะครับเพราะว่า คนที่ทำเนี่ยเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะครับ ช่างอื่นจะไม่ค่อยรับนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างยากที่จะไล่วงจรนะครับประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตัวอย่างที่ผมทำไว้แล้วกันนะการแต่ของผมอ่ะจะเป็นการเลือก output นะครับไม่ได้เลือก input นะ ไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าสักครู่ ครับโต๊ะทำงาน ก็จะรกนิดนึงนะเพื่อนๆนี่กุอะไรมีแค่นี้ครับอะไร เดี๋ยวดู ตัวนี้ ผมก็จะใช้วิธีการเดียวกันก็คือว่า output ของปี นะครับ output ของปีตัวเนี้ย ก็จะมาเข้าขากลางเนี่ย ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเอา output ออกไปหาแอม เราก็โยกมาทางนี้ ถ้าเราอยากได้ output ไปต่อกับพวกแอมหลอดหมายถึงแอมตัวนี้นะเมื่อกี้นะ แต่แอมหลอดหรือแอมข้างนอกเนี่ยเราก็โยกมาอีกข้างหนึ่งมันก็จะมาออกนี่ สามารถประยุกต์ได้ใช้ประยุกต์ได้ใช้ได้ทั้ง Input และ Output นะครับใช้ได้หมดนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆนะหลักการทำงานของมัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีทริคดีๆผมจะมาถ่าย แล้วก็อัดเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายๆแต่ทุกคนอาจจะมองข้ามนะครับ เทคโนโลยีมันไปไกลครับเพื่อนๆแต่ว่า ของง่ายๆที่คนรุ่นหลังเขาเคยทำไว้เนี่ยก็จะลืมเลือนนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดถูกประการใดขออภัยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับ